สวัสดีค่ะ หรือภาษาม้งผู้ว่าย่อซงนะคะ วันนี้นะคะ ทุกๆวันนะคะยูทูบเบอร์นะคะจะเดินจาก บริเวณตรงนี้นะคะไปบนม่อนแจ่มนะคะ ก็ ทุกๆวันนะคะก็จะเดินผ่านกลางหมู่บ้านไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะ เดินอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ขึ้นไปบนม่อนแจ่มนะคะ ตรงนี้ ที่ยูทูบเบอร์จะพาเดินไปนะคะ ก็จะเป็น เริ่มมีป่าแบบนี้นะคะ เราเดินวันนี้เราจะเดินไปนะคะ เดินเส้นทางที่มีป่านะคะ แล้วก็ขึ้นไปบนม่อนแจ่มนะคะ วันนี้จะไม่เดินไปที่ กลางหมู่บ้านนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเรา จะเดินแล้วนะคะ เวลานี้ก็6 โมงเช้าแล้วนะคะ6 โมงครึ่งค่ะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองเดินไปนะคะ
ขายทีนี้ขายละ
ค่ะ ค่ะยังไงก็เดี๋ยวเราจะเดินไป บนม่อนแจ่มนะคะ โดยใช้เส้นทางที่เป็น ธรรมชาตินะคะ <laughs> ขึ้นไปบนม่อนแจ่มนะคะ วันนี้เราไม่เดินไปที่กลางหมู่บ้านนะคะ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ ก็เช้านี้นะ ก็มีเพื่อนมาด้วยนะคะ เพื่อนเขาก็จะมาขายของเนาะ เขาเป็น ชนเผ่า
我知道啊，
แม่เป็นชนเผ่าอะไรคะ
我知道，我知道。
แม่เป็นมูเซอร์ดำนะคะ แม่ก็จะมา ขายของด้วยนะคะ เดี๋ยวพวกหนูจะเดินขึ้นไปบนม่อนแจ่มนะคะ โดยใช้เส้นทางที่เป็นธรรมชาตินะคะ <laughs> ใครที่มาเที่ยวนะคะ ก็ อาจจะ ใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางสำหรับออกกำลังกายได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะคะ เช้านี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง <laughs> ยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะคะ แม่จะเดินไปขายของที่ไหนคะ บนม่อนแจ่มใช่ไหมคะ หรือว่าที่ไหนคะ ข้างบนนี่นะคะ
嗯，
บนม่อนนี่ใช่ไหมคะ
好。
อ๋อค่ะ วันนี้แม่เขาก็จะมาขายของด้วยนะ เขาก็จะขายของข้างบนนี้นะคะ
พี่อยู่ที่ไหน
อ๋อ ก็อยู่ในหมู่บ้านนี้ค่ะ <laughs> แต่วันนี้จะเดิน ผ่านเส้นทางนะคะ ที่เป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้ออกจาก หมู่บ้านแล้วนะ พ้นจากหมู่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเราค่อยๆเดินไปนะคะ เดินไปแล้วก็ เดินไปแล้วก็ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ หรือว่ามี ชาวบ้านนะคะที่เขาไป ผ่านเส้นทางนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเนาะ เช้านี้อากาศก็ เย็นอยู่นะคะอากาศเย็น <laughs> อากาศเย็นอยู่ค่ะ ช่วงนี้นะคะใครที่อยากมาเที่ยวนะคะก็ มาได้นะคะ มาเที่ยวได้นะคะ อันนี้ก็จะเข้าสู่ เส้นทางที่เป็นธรรมชาติแล้วนะคะ ยังไงก็ ลมเย็นค่ะ <laughs> ลมเย็นมากเลย <laughs> ยังไงก็เดี๋ยว ก็เริ่มอันนี้เริ่มเป็น เส้นทางแล้วนะคะที่มีแบบ มีต้นไม้อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ มีชาวไร่ชาวสวนเขานะคะ ทำไร่ทำสวนข้างๆทางนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราก็ค่อยเดินไปเนาะ <laughs> ก็สภาพที่ ยูทูบเบอร์เดินไปนะคะก็จะมี ลักษณะวิวเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใครที่มาเที่ยวนะคะ ไม่ว่าเรามาเที่ยวบนม่อนแจ่มเนี่ยค่ะเราก็สามารถใช้เส้นทางนี้นะคะเป็นที่แบบ ออกกำลังกายช่วงเช้าๆก็ได้นะคะ หรือว่า ใช้เป็นเส้นทางสำหรับเดิน ออกกำลังกายก็ได้นะคะ ช่วงเช้าๆนี้อากาศเย็นมากเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ ถ้าตาม บริเวณนี้ก็มีม่อนอยู่นะคะก็มีม่อนอยู่เนาะ แต่มันจะเป็นอีกฝ้าหนึ่งนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราค่อยเดินไปนะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวเราถ้าเป็นช่วงเช้าๆแบบนี้เราไปเราอาจจะได้ยินเสียงนกเสียงการ้องนะคะ ก็เป็น อีกเส้นทางหนึ่งนะคะที่ ใช้ขึ้น เดินไปบนม่อนแจ่มนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่ามันจะใช้เวลา เยอะไหมนะคะ ค่ะซึ่งด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็น ที่ทำไร่ทำสวนของชาวบ้านนะคะ ก็อันนี้เราก็เดินมา ไกลแล้วนะคะ <laughs> แต่ไม่น่าจะยังไม่ถึงครึ่งทางนะ หนูว่า นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะ ค่อยเดินไปแล้วก็ถ้ามีจุดไหนที่แบบ สำคัญก็จะให้ดูเนาะ ก็ ช่วงนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเนาะ <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งทางค่ะ แต่ก็เดินได้นะ ปกติก็ไม่น่าจะไกลเท่าไหร่ <laughs> อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินผ่านจากจุดนี้ไปแล้วนะคะ ก็ พ้นจาก หมู่บ้านแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไม่มีบ้านแล้วค่ะ อันนี้ก็คือยังมีอยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวมันก็จะไม่มีแล้วค่ะ จะเป็นป่าแล้วจริงๆ แต่ว่า ยังมีถนนคอนกรีตอยู่นะคะ เพราะว่าเขา สร้างเนาะ สร้างแล้วก็เป็น สถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ให้เป็นที่สำหรับให้นักท่องเที่ยวเขา ขับรถมาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นป่าแล้วนะคะ เป็นป่าแล้วนะคะ ไม่มีหมู่บ้านแล้ว <laughs> ยังไงค่ะ ก็ ช่วงที่มาเที่ยวบนม่อนแจ่มนะคะ เราสามารถ เดินจริงๆก็คือเราสามารถเดินจาก บริเวณหมู่บ้านนะคะ หรือว่า หมู่บ้านหนองหอยเก่านี่นะคะ ขึ้นไปเที่ยว ม่อนความล่องก็ได้นะคะ เราเดินไปก็ได้ หรือว่าไม่งั้นเราก็ ขับรถขึ้นไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ถนนเขาทำดีแล้วนะคะ มัน จะไม่ เป็นแบบ ลูกรังเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็ สามารถเดินไปได้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะลอง ให้ไปดูนะคะ ว่าบริเวณที่เราจะขึ้นไป บนม่อนแจ่มเนี่ย มันถึงจุดไหนแล้วนะคะ แล้วก็อีกที่สำคัญคือบริเวณนี้ค่ะ ถ้า เรา ไปนะคะ เราก็สามารถแบบ เดินไปที่ม่องคว่ำล่องก็ได้นะคะ หรือว่า ขับรถไปก็ได้นะคะ แล้วก็ บางช่วงนะคะที่แบบ ว่างจริงๆ <laughs> ว่างจริงๆ จะพาไปดูนะคะ ว่าม่องคว่ำล่องเนี่ย เป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะถึงครึ่งทางแล้วค่ะ จะถึงครึ่งทางแล้วนะ ค่ะนี่ก็จะเป็น บริเวณนะคะที่ กำลัง จะเป็นช่วงด้านหน้านี้ก็จะเป็นสามแยกนะคะ สามแยกนะ แล้วก็ ถ้าใครที่ขับรถมาถึง บริเวณสามแยกนี้นะคะ อ้าวตรงนี้ค่ะ ก็ ถ้าเป็น เส้นที่แบบว่าเราไปแบบตรงๆไปนะคะถ้าเราเดินไปแบบตรงๆนะก็จะเป็นบริเวณที่ เราขึ้นไป ชม ม่องคว่ำล่องนะคะตรงนี้ก็มีป้ายบอกนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเดินจาก จุดที่ยูทูบเบอร์ เดินนี่ไปนะคะขึ้นบน ม่องคว่ำล่องนะคะก็อีก ประมาณ2 กิโลนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ไปนะคะเราจะ เดินขึ้นม่อนแจ่มนะคะถ้าเรามาถึงจุดนี้แล้วค่ะ ถ้าเรามาถึงจุดบริเวณสามแยกตรงนี้นะคะเขาก็จะมีป้ายบอกนะว่า จุดชมวิวม่องล่องนะคะต้องเดินไปอีก2 กิโลหรือว่าขับรถไปนะคะ2 กิโลนะคะแต่วันนี้เราไม่ไปม่องคว่ำล่องนะคะ <laughs> เราจะไปม่อนแจ่มนะคะ เราโดยวิธีการเดินนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าว่างๆยังไงนะคะ ค่อยพาไปนะคะดูว่าม่องคว่ำล่องเนี่ยเป็นยังไงนะคะเขามีประวัติศาสตร์หรือว่ามีตำนานเล่าเกี่ยวกับม่องคว่ำล่องยังไงนะคะ วันนี้ก็คือจะไปม่อนแจ่มนะคะก็โดยใช้เส้นทางที่เป็นธรรมชาตินะไม่เดินผ่านกลางหมู่บ้านเหมือนทุกๆวันนะคะทุกๆวันที่ยูทูบเบอร์ไปขายของก็จะเดิน ผ่านกลางหมู่บ้านนะคะแต่ว่าวันนี้คือเราใช้เส้นทางที่เป็นธรรมชาตินะคะไม่ใช่กลางหมู่บ้านค่ะอ้าวถ้าเรามาถึงจุดนี้นะเราจะไปแล้วนะ อ้าวเราจะขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นนะคะ เส้นทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ไป ม่อนคว่ำล่องนะคะอันนี้เราจะขึ้นไปบนม่อนแจ่มนะคะก็จะเดินไปตรงๆด้านหน้านะคะ ค่ะนี้ก็จะ ขึ้นบนม่อนแจ่มแล้วนะ เราจะ ไม่ไปม่องคว่ำล่องนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยเดินเนาะ อาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่ว่านะคะถ้า ใครที่มา เที่ยวนะคะ ใครที่มาเที่ยวนะคะ บนม่อนแจ่มนี้นะคะก็จะสามารถใช้ สถานที่ ที่ยูทูบเบอร์เดินไปนี้นะคะเป็นเส้นทางสำหรับออกกำลังกายก็ได้นะคะ อากาศเย็นค่ะ <laughs> มีลมพัดด้วยนะคะนี่เป็นเวลาเช้าๆ ประมาณ 6:30 นเนาะถ้าเราเดินไปถึงที่ ม่อนแจ่มก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 30 กว่านาทีค่ะ ก็ประมาณนั้นนะคะ ประมาณ30 กว่านาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเนาะ เหนื่อยเหมือนกันค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะคะ เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะคะ ค่ะก็ น่าจะถึงครึ่งทางแล้วค่ะ <laughs> น่าจะถึงครึ่งทางแล้วเนาะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากมาเที่ยวนะคะก็มาเที่ยวได้นะคะ มาสัมผัสบรรยากาศ อากาศ <laughs> หนาวๆแล้วก็เย็นๆแบบนี้นะคะบนดอยม่อนแจ่มได้นะคะ ก็มี ยูทูบเบอร์นะคะหลายๆท่านนะคะที่ สอบถามมานะคะเกี่ยวกับกิจกรรมของไม่ว่ากิจกรรมปีใหม่ม้งหรือว่าการเล่นฟอร์มูล่าม้งนะคะ หรือว่า กิจกรรมที่เขาทำกันบนม่อนแจ่มเนี่ยค่ะ ก็ สามารถนะคะ มาเที่ยวได้นะคะมาเที่ยวแล้วก็มา สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้นะคะ หรือว่ามา ชมดอกไม้ได้แล้วก็มีม่อนต่างๆนะคะ มีสวนส้มด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเราว่างๆก่อนนะคะเรา <laughs> ค่อยไปดูเนาะ ค่อยไปดูไม่ว่าม่องคว่ำร่องหรือว่า สวนส้มนะคะ อันนี้มาถึงครึ่งทางแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นเส้นทางธรรมชาตินะคะ อากาศเย็นค่ะ <laughs> เดินมาไกลขนาดนี้แล้ว <laughs> ยังไม่รู้สึกร้อนเลยค่ะ ยังหนาวอยู่นะคะหนาวแล้วก็เย็น มี ลมพัดด้วยนะคะ มีลมพัดด้วยนะคะ ยังไม่ร้อนเลยค่ะยังหนาวอยู่เลย <laughs> ช่วงเช้าๆนี่หนาวนะคะ หนาวแล้วก็เย็นมากด้วยนะคะ อันนี้น่าจะถึงครึ่งทางแล้วเนาะแต่ก็เดินมาไกลแล้วนะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า คลิปที่ยูทูบเบอร์ทำนะคะ ก็จะ ถ่ายทำคนเดียว <laughs> ถ่ายทำคนเดียวนะคะ ก็จะไม่มีใครทำเนาะก็อาจจะ มีแบบว่าเวลาเราถ่ายทำได้ไม่ค่อยดี นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า ก็ ไม่ว่าการตัดต่อหรือว่าถ่ายทำก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ ช่วย ไปติดตามดูนะคะว่า ช่อง คนบนดอยเนี่ย มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งปกติก็ช่อง คนบนดอยเนี่ยค่ะก็จะ ถ่ายทำเกี่ยวกับการ ใช้ชีวิตของคนบนดอย การทำมาหากินความเชื่อนะคะ แล้วก็กิจกรรมสำคัญของ พี่น้องชาวไทยภูเขานะคะ ก็ ปกติเนี่ยค่ะ ปกติเนาะปกติยูทูบเบอร์ก็อยู่หมู่บ้านนี้นะคะ หมู่บ้านม่อนแจ่มหมู่บ้านหนองหอยเก่านะคะ บริเวณสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญก็คือม่อนแจ่ม ยูทูบเบอร์ก็จะอยู่หมู่บ้านนี้นะคะ แต่ว่า หลังจากที่ แต่งงานเสร็จแล้วนะคะยูทูบเบอร์ก็ ไปอยู่ที่แม่ฮ่องสองนะคะแม่ฮ่องสอนเนาะ แล้วก็ ไป อยู่ หมู่บ้านม้งไมโครเวฟนะคะ จะอยู่หมู่บ้านนั้นนะคะ แต่อันนี้ที่มาก็คือว่า ช่วงหน้า high season เนี่ยค่ะ ยูทูบเบอร์ก็จะมาขายของเนาะ เป็นชุด เด็กดอย แล้วก็เป็นชุดแบบ พื้นเมืองแบบนี้ค่ะ ก็คือถ้าเป็นช่วงหน้า high season ยูทูบเบอร์ก็จะไปทำ มาขายของเนาะ ค่ะ อันนี้ก็น่าจะถึงครึ่งทางแล้วนะ ก็ไกลเหมือนกันเนาะ <laughs> ก็ไกลเหมือนกัน เดี๋ยวเราเดินอีกแป๊บนึงนะคะ ก็จะถึงบริเวณที่ ค่ะนี่เดี๋ยวเราเดินอีกแป๊บนึงนะคะ ก็จะถึงบริเวณที่ เวลาเขา เล่นฟอร์มูล่าม้งนะคะ เขาจะ ขนรถนะคะฟอร์มูล่าม้งนะคะ ขึ้นมา ไว้ บริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ บริเวณตรงนี้ค่ะ เขาจะขนรถฟอร์มูล่าม้งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวนะคะ เขามาเล่นนะคะ ก็จะเอามาวางไว้บน บริเวณนี้นะคะ มีหนึ่งคันตรงนี้นะคะ ก็ที่จริงก็มีหลายคันนะ หน้านี้ก็มีหลายคันเนาะ มีอยู่หลายคันเลยค่ะ ที่อยู่ข้างบนนี้นะ คือว่า บนนี้ค่ะ ก็จะเป็นบริเวณนะคะ ค่ะบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่ เวลานักท่องเที่ยวนะคะ มาเล่นฟอร์มูล่าม้งนะคะ พี่ๆที่เป็นคณะกรรมการดูแลเกี่ยวกับ การเล่นฟอร์มูล่าม้งนะคะ เขาจะเอารถนะคะ ขนฟอร์มูล่าม้งนะคะ มาไว้บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ พานักท่องเที่ยวที่จะมาเล่นฟอร์มูล่าม้งนะคะ ขึ้นมาบริเวณนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะปล่อย รถฟอร์มูล่าม้งลงข้างล่างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ก็จะเป็น บริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสตาร์ทนะคะ แล้วก็จะปล่อย ฟอร์มูล่าม้งนะคะ ลงไปข้างล่างนะคะ ลงไปบริเวณ หน้าม่อนแจ่มนะคะ ก็ จะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ บริเวณที่เขาปล่อยเนี่ย ก็จะเป็น คอนกรีตเนาะ แต่ว่า หลังจากนั้นก็จะ เป็นแบบ ถนน เป็นถนนแบบลูกรังนะคะ ไม่เป็นคอนกรีตนะคะ คอนกรีตก็มาถึงตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นถนนแบบ ดินนะคะ ปกติเนี่ยที่เขาไม่ ค่ะ ปกติเนี่ยเขาจะ เวลาเราเล่นฟอร์มูล่าม้งนะคะ จะไม่ ปล่อยให้แบบ เป็นถนนคอนกรีตเนาะ ถ้าเป็นถนนคอนกรีตเนี่ย บนนี้มันก็จะสูงเนาะ สูงแล้วก็มันก็ชันด้วย ถ้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ก็จะเวลาสมมุติว่ามันเล่นเนี่ย ปล่อยลงไปเนี่ยมันจะ แรงค่ะ <laughs> อาจจะแรงมากนะคะ ก็เลย เป็นถนนแบบ ดินแดงนะคะ ลูกรังดินแดงนะคะ เวลาขับ เวลาขี่ฟอร์มูล่าม้งนะคะ ก็จะได้แบบ ชะลอบ้างแบบนี้ค่ะ ก็บริเวณที่จะจุดสตาร์ทนะคะ ลงมาที่ยูทูบเบอร์เดินนะคะ ก็ จะเป็นถนนแบบ ลูกรังนะคะ จะไม่เป็นแบบคอนกรีตนะคะก็อย่างที่ว่านะคะถ้าสมมุติว่าเป็นแบบ คอนกรีตเนี่ย <laughs> เวลาเขาปล่อยฟอร์มูล่าม้งมานี่อาจจะเร็วมากเลยนะคะบริเวณนี้นะคะเพราะมันเป็นบริเวณที่แบบ ชันนะคะ ชันด้วยนะคะ อ้าวเดี๋ยวเราเดินอีกแป๊บนึงก็น่าจะถึง บริเวณ หน้าม่อนแจ่มแล้วนะ เริ่มมีเสียงแล้วนะคะ อาจจะมีเป็นรถ นักท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าของชาวบ้านก็ได้นะคะ ใครนะคะที่สนใจมาเที่ยวบนม่อนแจ่มนี้นะคะก็มาได้นะคะ มาได้เนาะมาแล้วก็มาเล่นฟอร์มูล่าม้งก็ได้นะคะมาสัมผัสบรรยากาศ เย็นๆก็ได้นะคะ ค่ะแล้วก็แบบ บริเวณนะคะที่ เล่นฟอร์มูล่าม้งเนาะก็บริเวณไหนที่แบบชันมากนะคะ ชันมากๆก็ บริเวณที่เล่นฟอร์มูล่าม้งนะคะ ถ้าข้างบนนี่ชันมากนะคะก็จะมี การเตรียม ยางรถนะคะ มาไว้ข้างๆนะเผื่อแบบเวลาฟอร์มูล่าม้งมาเนี่ยมาแรงเกินไปนะคะก็จะได้ไม่ต้องกระเด็นลงไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่กันนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูว่า บริเวณที่ตรงนี้ มันจะชันในลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นป่าเข้าไปเลยนะคะ ก็เขาจะเอายางรถนะคะมา แบบกันไว้นะคะเผื่อแบบเวลาเราขี่ฟอร์มูล่าม้ง ผ่าน มาข้างๆตรงนี้จะได้แบบ ปลอดภัยนะคะไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ใกล้ๆแล้วเนาะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเนาะ ก็ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะ จะเข้า จะถึงแล้วนะคะบริเวณหน้า ม่อนแจ่มนะคะ เราก็มาถึง ตรงนี้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณหน้าม่อนแจ่มนะคะ ก็ใช้เวลาเดินก็ ถ้าเราเดินจริงๆก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะแต่อันนี้คือถ่ายทำไปด้วยเนาะแล้วเราก็ค่อยๆเดินไปคุยกันไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้คือใกล้ๆหน้าบริเวณม่อนแจ่มแล้วนะคะ ก็จะมีรถ ชาวบ้านนะคะแล้วก็รถ นักท่องเที่ยวน่าจะเป็นรถของชาวบ้านนะคะที่เขาให้บริการ พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวบน ม่อนแจ่มนะคะ ค่ะนี่ก็ใกล้แล้วนะคะ ค่ะก็บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเขาแล้วนะคะที่มาทำคลิปเกี่ยวกับฟอร์มูล่าม้งนะคะแล้วก็จะเป็นบริเวณที่เขาขึ้นมาเล่นฟอร์มูล่าม้งนะคะ ยังไงก็ ใช้เวลาเดินก็ นานหน่อยเนาะวันนี้ได้ถ่ายทำเดี๋ยวยังไงเราก็มา เจอป้าคนหนึ่งนะคะที่ ป้าคนนี้ก็จะเป็นเพื่อนของยูทูบเบอร์นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคนสวย
ค่ะวันนี้พี่ทำอะไรคะ
ปิ้งไข่
ค่ะ
ขายมาม่าขายลูกชิ้นเขาขายข้าวไข่เจียวด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใครที่มาเที่ยวบนม่อนแจ่มนี้นะคะก็มาใช้บริการของร้าน
น้องถามได้ค่ะ
พี่ได้นะคะพี่ชื่ออะไรนะ พี่
ชื่อป้าอามีเจ้า
อย่าค่ะชื่อป้าอามีนะป้าอามีจะอยู่บนนี้ เนาะทุกเดือนนะคะใช่ไหมคะ
ทุกวันเลย
ทุกวันแล้วก็ทุกเดือนป้าอามีจะไม่ไปที่ไหนนะคะปกติใช่ไหมคะ
น้องถามได้ค่ะ เอาอะไรเจ้าถามได้ค่ะ
ค่ะลองถามดูได้นะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า ลูกชิ้นหมูยอ
ค่ะก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น หน้าม่อนแจ่มนะคะที่จะเดินเข้าไปข้างในนะคะตรงนี้นะคะก็ป้ายอยู่ตรงนี้แล้วก็บริเวณเล่นฟอร์มูล่าม้งนะคะก็จะอยู่ ตรงนี้นะคะก็ติดกันตรงนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะยังไงเดี๋ยวเราก็จะเดินไป บริเวณ ร้านของยูทูบเบอร์นะคะอันนี้ก็คือเดินลงนะคะก็ใช้เวลาเดินประมาณ น่าจะ ถ้าเราเดินจริงๆก็ประมาณ20นาทีค่ะแต่อันนี้คือถ่ายทำไปด้วยเนาะก็ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงค่ะ <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะคะช่วงนี้ก็คือเช้าๆอยู่ค่ะก็ยังไม่มีคนมา เดินเที่ยวนะคะ ใครที่มาเที่ยวก็สามารถเดินมา เช้าๆแบบนี้เราสามารถเดินมาออกกำลังกายได้นะคะ ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมานะเดี๋ยวก็ประมาณ สายหน่อยเขาก็น่าจะมาเที่ยวละแต่ช่วงนี้ก็คือเช้าๆเลย <laughs> เช้าๆเลยนะคะแล้วก็เราก็ มาเดินนะคะเดินตั้งแต่บ้านหลังที่ยูทูบเบอร์พักนะคะ แล้วก็ตาม เส้นทาง นอกหมู่บ้านนะคะแล้วก็เดินขึ้นมา ผ่าน ธรรมชาตินะคะ <laughs> ผ่านธรรมชาติแล้วก็เดิน มานะคะเดินจากจุดนั้นมานะคะก็มาถึงบริเวณม่อนแจ่มละแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ที่ขายของนะคะของชาวบ้านนะคะ ก็ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะแต่ว่าช่วงนี้เขา ยังไม่ขึ้นมาเนาะยังไม่มีใครขึ้นมาก็คงต้องรอแป๊บนึงนะคะ เพราะว่ายังเช้าอยู่เลยค่ะ เช้าอยู่เนาะ บางคนที่เขา มาเช้าๆนะคะเขาก็จะมา จัดร้านของตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็ ก็เริ่มมีคนมาแล้วนะคะ ยังไงก็เดี๋ยว ยูทูบเบอร์นะคะขอตัว ลาก่อนนะคะขอตัวไปพักไปทำกิจกรรมของตัวเองแป๊บนึงก่อนนะคะ ก็ ยังไงก็ถ้าใครสนใจใครชอบนะคะคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ อันนี้คือเราเดินมาแล้วนะคะ เดินมาแล้วก็จะเข้าสู่ บริเวณที่จอดรถนะคะ ของนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวกันค่ะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะคะ